มาแล้วครับขบวน 560 นะฮะ วันนี้ก็ช้าเยอะเลยนะฮะกับช่วงค่อนแจ้งนะฮะ <laughs> ก็กำลังจะผ่านบ้านแฮด ตี 5:31 นาทีนะครับ ก็มีขบวน 556 นะฮะตามหลังมานะฮะแต่ว่าก็หยุดรับตู้คอนเทนเนอร์อยู่นนพยอมนะยังไม่ออกนะครับ แล้วก็ 518 นะฮะก็ตามหลัง 556 มานะ ก็กำลังจะเข้าเขาสวนกวางแล้วนะ 518 556 กับ 555 นี่น่าจะ สวนกันบ้านแฮดบ้านไผ่บ้านหันนี่นะฮะเพราะว่าตอง 5 ก็จอดอยู่บัวใหญ่แล้วนะตอนนี้แต่ว่ายังไม่ออกนะฮะ CSR 5108 นะฮะทำขบวน 556 กับแหลมฉบังนะครับ ผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับ